ป่าไม้เก็บหลักฐาน ลุงพลเลื่อยไม้รุกป่าสงวน จับตาปมพระพุทธชินราชอีกกระทง นายพรพิรม อุรุแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารเปิดเผยว่า ในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่ที่ลุงพลบุกรุกป่า เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม ในการที่จะแจ้งข้อหาลุงพลพร้อมพวก เพิ่มเติมในมาตรา สิบเอ็ด ทำไม้ป่าสงวน ซึ่งในวันนี้เป็นการเข้าตรวจสอบของชนิดต้นไม้ที่ตัด และตรวจสอบชนิดของไม้ที่ลุงพลได้เอามาสร้างบ้านให้คนงานอยู่อาศัย หลังจากนั้นจะได้ประเมินมูลค่าความเสียหายของรัฐที่ลุงพลพร้อมพวกได้ตัดไม้ทำลายป่านั้น หากสร้างความเสียหายให้กับดิน ก็ต้องมีการเอาดินไปตรวจสอบ หลังจากนั้นจะได้รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผิดลุงพลพร้อมพวกที่ปรากฏในคลิปช่วยลุงพลเลื่อยต้นไม้ด้วย